ค่ะฟังข่าวเศร้าๆหดหู่ใจแล้วเรามาดูข่าวความเคลื่อนไหวของลำไยไหทองคำกันบ้างนะคะโดยในวันนี้วางไมค์ไปหาปูชีวิตหลังกล้องติดดินบ้านๆค่ะลุยดินไม่ห่วงสวยลำไยไหทองคำวางไมค์ไปหาปูชีวิตหลังกล้องติดบ้านๆต้องยอมรับเลยว่ายุคนี้ชื่อเสียงและผลงานของนักร้องสาวลำไยไหทองคำนั้นคือที่สุดแล้วจริงๆทั้งร้องทั้งเต้น entertain คนนับร้อยนับพันได้อยู่หมัดแถมคิวงานแต่ละเดือนก็แสนโหดแทบไม่มีเวลาได้พักผ่อนขณะที่ล่าสุดก่อนที่จะไปขึ้นคอนเสิร์ตสาวลำไยก็ขอวาร์ปไปลุยท้องนาหาปูกันสักนิดโดยในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำได้แชร์ภาพพร้อมแคปชั่นบอกว่าลำไยไปกลปูก่อนขึ้นคอนเสิร์ตราศีสไลศรีสะเกษและค้อวังยโสธรคืนนี้เรียกว่าชีวิตยังติดดินมากๆนะคะแม้ว่าเธอนั้นจะประสบความสำเร็จอย่างมากมายอยู่บนกองเงินกองทองแต่อีกมุมหนึ่งของชีวิตเธอยังคงรักและติดดินมากยังรักวิถีชีวิตดั้งเดิมโดยการไปเที่ยวขุดปูนั่นเองค่ะเรียกว่าเธอนั้นแม้จะร่ำรวยแต่เธอนั้นไม่เคยลืมพื้นเพดั้งเดิมของเธอจริงๆเลยค่ะเราไปชมภาพน่ารักน่ารักของเธอพร้อมๆกันเลยนะคะ